วันนี้ครับจะพามาดูการติดท่อสน๊อกเกิลเอาไว้ลุยน้ำนะครับของ โตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์ หรือไทเกอร์ ใช้สินค้าตัวเดียวกัน สินค้ามาแล้วนะครับรถลูกค้าก็มาถึงพร้อมแล้ว อุปกรณ์พร้อมเริ่มลุยกันเลย
ถ้ายกสัก2 นิ้วอะพี่กำลัง
ถอดท่อเอากรองอากาศออกถอด บังโคลนออกใช่ไหมว่าเขาเรียกบังโคลน <laughs> นะครับด้านในถอด รื้อไปเรื่อยๆอะไรติดก็รื้อ ชุดหม้อกรอง ถอดออก ถอด ชิ้นส่วนที่เกะกะเช่น อะไรฝา คิ้วล้อออกอ่ะเตรียมร่างแบบนะครับเตรียมร่างแบบ ติดแบบโดยใช้กระดาษกาว ให้ได้ตำแหน่ง ที่ถูกต้องเพื่อเตรียมเจาะรู ห้ามผิดพลาดนะครับขั้นตอนนี้ ต้องอาศัยความชำนาญ สักครั้งสักหน่อย อันนี้รูใหญ่นะครับรูใหญ่ เจาะเรียบร้อยไม่ให้ผิด หยดสุดท้ายหยดสุดท้าย ไม่มีรอยบิดนะครับใช้หัวซอ เก็บความคมด้วยตะไบอีกเล็กน้อย นะ อันนี้รูดเลือดไม่ออกใช้ได้
ใช่ยัง
ถ่ายยังวะ ถ่ายวิดีโอแต่ถ่ายรูปไม่ได้แค่ว่ะ เอาพอก่อน ใส่น้ำยากันคลายที่น็อตตัวเมียด้วยนะครับ งานต้องออกมาสวยแข็งแรง ใส่ท่อ ด้านข้าง เรียกก็ไม่ค่อยถูก ยึดน็อต ให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการ
ของหน้าเข้ามา เข้ากอง
สวมท่อด้านข้างเข้าจากแก้ม
อ๋อ กองเนี่ยเหรอพี่
ใช่
พี่เปิดถอดไว้นะ
ไม่ถอด
ใส่ท่อด้านข้าง ท่ออะไรอ่ะ อ้าว เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว ก็รู้จุดยึดด้านบนเอาละครับปิดงานแล้ว ใส่บังโคลน ใส่น็อตเก็บรายละเอียด ซุ้มล้อด้านล่าง ยึดคลิปเรียบร้อย มอง ไม่ค่อยจะเห็นนะเอาแค่นี้นะคลิปนี้
ใช่พี่
อันนี้ 5,000
วัน 1,000ขอบคุณครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับ เจริญ